ใน Facebook Page ประวัติศาสตร์ราชอาณาจักรสยาม ได้นำเสนอข้อมูลหนึ่งที่น่าสนใจเกี่ยวกับการฉ้อราษฎร์บังหลวง การโกงกินบ้านโกงกินเมืองของข้าราชการในสมัยอยุธยา ที่เยอะจนทำให้พระมหากษัตริย์ต้องยกเลิกโทษประหารไปเลย เพราะกลัวว่าจะไม่มีข้าราชการเหลือให้ใช้งาน โดยมีเนื้อหาและบันทึกของมองซีเออร์เดลาลูแบร์ที่น่าสนใจว่า ในสมัยอยุธยาขุนนางข้าราชการชาวสยามนั้น มีนิสัยโกงกินบ้านเมือง หรือในภาษาปัจจุบันเรียกว่าคอร์รัปชันเป็นจำนวนมาก จนกลายเป็นเรื่องปกติในสมัยนั้น แม้แต่พระเจ้าแผ่นดินเองก็ทรงทราบว่ามีการโกงบ้านโกงเมืองกันทุกหย่อมหญ้า ในบันทึกของลาลูแบร์ก็เคยเขียนบันทึกไว้ว่า ขุนนางชาวสยามนั้นมีนิสัยโกงกินบ้านเมืองเป็นจำนวนมาก สาเหตุที่ทำให้ขุนนางข้าราชการในสมัยนั้นต้องคอร์รัปชันก็เพราะระบบข้าราชการในสมัยอยุธยาไม่มีระบบการจ่ายเงินเดือนให้แก่ขุนนางข้าราชการ มีแต่เพียงจ่ายเงินปีเท่านั้น ดังนั้นขุนนางข้าราชการในสมัยนั้นจึงต้องคอร์รัปชันกันและรีดไถเงินจากไพร่ ซึ่งระบบการจ่ายเงินเดือนให้ข้าราชการนั้นเพิ่งเกิดขึ้นในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 นี้เอง สมัยอยุธยา ลาลูแบร์ได้ยกตัวอย่างคดีประหารขุนนางกรมพระคลังที่ทำการทุจริตไว้ได้น่าสนใจมาก ลาลูแบร์ได้บันทึกไว้ว่า ข้าราชการสยามคอร์รัปชันมาก เพราะทางราชการมิได้จ่ายเงินเดือน ลาลูแบร์ได้กล่าวถึงพนักงานกรมพระคลังยักยอกเงินหลวงจึงถูกลงโทษด้วยการกรอกปากด้วยเงินที่หลอมละลาย เมื่อพนักงานผู้นั้นตายก็ให้พนักงานคนที่สองล้วงไปเอาเงินในคอพนักงานที่ตาย ปรากฏว่าพนักงานคนที่สองยักยอกเงินที่ใช้กรอกปากพนักงานคนแรกไป จึงถูกลงโทษด้วยวิธีเดียวกันเป็นคนที่สอง แต่เมื่อให้พนักงานคนที่สามไปล้วงคอเอาเงินจากศพพนักงานคนที่สองที่ถูกประหาร ปรากฏว่าพนักงานคนที่สามก็ยังยักยอกเอาไปอีก สมเด็จพระนารายณ์ทรงเห็นว่าถ้าใช้วิธีประหารคนพวกนี้ต่อไป อาจจะไม่เหลือเจ้าพนักงานพระคลัง จึงทรงยกโทษประหารพวกเขาเสีย อ้างอิง จดหมายเหตุลาลูแบร์ราชอาณาจักรสยาม แปลโดยสันทโกมลบุตร สำนักพิมพ์ศรีปัญญา 2552 หน้าที่ 232 ถึง 233 นี่ก็เป็นบันทึกจากมองซีเออร์เดลาลูแบร์ซึ่งเป็นเอกอัครราชทูตฝรั่งเศสของพระเจ้าหลุยที่ 14 ที่ได้เข้ามาถึงกรุงศรีอยุธยาในสมัยของสมเด็จพระนารายณ์มหาราช และได้บรรยายถึงข้าราชการสมัยนั้น เท็จจริงอย่างไรก็คงต้องค้นคว้าหาข้อมูลอื่นกันต่อไป ก่อนจบคลิปนี้ขอฝากภาษิตสากลบทหนึ่งที่บอกว่า อำนาจชวนให้โกงกิน ถ้าอำนาจล้นแผ่นดิน ก็จะโกงกินกันสิ้นชาติ สวัสดีครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทาง channel ของเราด้วยนะครับ